วันขึ้นหกค่ำเดือนหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้จัดเครื่องสังเวยที่เตรียมไว้ขึ้นสู่สถานที่ ซึ่งปลูกขึ้นไว้ ร้อยตรีหมอสวัสดีนุ่งขาวห่มขาว เริ่มอ่านโองการ ทำพิธีบวงสรวงเทวดาทั่วห้องจักรวาล และ บูชาฤกษ์ยามด้วยพร้อมกัน จากนั้นได้โยงสายสิญจน์จากพิธี ในโรงพระอุโบสถมาทางด้านใต้ ซึ่งจัดไว้สำหรับทำการสุมทองหล่อองค์พระ ได้โยงสายสิญจน์เวียนประทักษิณรอบบริเวณสถานที่ เมื่อได้เวลา สิบนาฬิกาสองนาที ได้ฤกษ์เททอง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณราชโมลีวัดระฆัง เป็นประธานจับสายสิญจน์ พร้อมด้วยพระครูศรีพรหมโสภิต นายช่างเริ่มเททอง พระสงฆ์สิบรูป สวดชัยมงคลคาถา พระอาจารย์นั่งปรกบริกรรมภาวนาปลุกเสก ประชาชนก็จับสายสิญจน์ สำรวมจิตอธิษฐานการหลอม และ มีส่วนได้ร่วมหล่อไปด้วย กระทำอยู่เช่นนั้นจนพิธีหล่อเสร็จ ผู้เป็นประธานทำการดับเทียนชัย พระสงฆ์สี่รูป สวดคาถาดับเทียนชัยเป็นอันเสร็จพิธี การหล่อครั้งนี้ ได้หล่อพระบูชาแบบหลวงพ่อวัดชัยโย ขนาดหน้าตักกว้างสิบนิ้วและสี่นิ้ว ท่านผู้เล่าเงยหน้าขึ้นพร้อมกับส่งยิ้มให้กับผู้ฟังอีกครั้ง ทีท่าของท่านรู้สึกว่า ยังสนุกกับการอ่านเรื่องราวจากหนังสือเล่มนั้น และคงจะภาคภูมิใจกับหนังสือเล่มนั้นอยู่ไม่น้อย ในขณะที่ผู้ฟังโดยเฉพาะข้าพเจ้านั้น นั่งฟังตาแป๋วอยู่อย่างตั้งใจ น่าอิจฉาคนที่มีสมเด็จนี้นะโยม ท่านอดที่จะสัพยอกน้ามหา ผู้ครอบครองสมเด็จทองเหลืองรุ่นแรกนั้นไม่ได้ ข้าพเจ้าเองก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม ไม่ได้ตอบคำถามของท่านแต่ประการใด แต่น้ามหาขยับกายยืดตัว แสดงทีท่าภาคภูมิในสมบัติล้ำค่านั้น เป็นการแสดงออกที่เปี่ยมด้วยศรัทธา มิใช่การโอ้อวดแต่อย่างใด เป็นใครก็ต้องภาคภูมิใจ แก่สู้อุตส่าห์เก็บงำมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และเป็นของหายากมากในปัจจุบันนี้ พระคุณเจ้าก้มลงอ่านบันทึกในหนังสือเล่มนั้นต่อไปว่า เมื่อทำการหล่อเป็นองค์พระเรียบร้อยแล้ว ช่างหล่อได้นำไปกรุงเทพ เพื่อทำการแต่งและขัดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อปรากฏว่าเรียบร้อยแล้ว จึงรวบรวมพระทั้งหมดไปทำการปลุกเสกอีก เพื่อความมั่นใจทางไสยศาสตร์ และให้เกิดคุณภาพแก่ผู้สักการะ จึงได้อาราธนาพระอาจารย์เก้ารูป ล้วนผู้ทรงวิทยาคุณทางไสยศาสตร์ทั้งนั้น มาทำการนั่งปรกบริกรรมปลุกเสก ในพระอุโบสถวัดชนะสงคราม กรุงเทพ ตามพิธีเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกา เตรียมจัดสถานที่กลางพระอุโบสถ ล้อมราชวัตรฉัตร พร้อมแล้ว นำปลายสายสิญจน์จากองค์พระประธาน มาเวียนทักษิณาวัตร แล้วนำปลายสายสิญจน์ ไปถวายให้พระอาจารย์จับปลุกเสก เมื่อเรียบร้อยแล้ว ร้อยตรีหมอสวัสดี จุดธูปเทียนบูชาพระประธาน และทำพิธีเบื้องต้นตามสมควร แล้วอาราธนาพระอาจารย์เจริญพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ได้ปฐมฤกษ์ พระอาจารย์เข้านั่งล้อมวงพระสมเด็จ ที่หล่อ ทำการนั่งปรกบริกรรมภาวนาคาถาอาคม จนเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที เป็นอันเสร็จพิธี ครั้งที่สองนี้ ได้ทำการปลุกเสกเมื่อวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนหก ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ขณะนั่งปลุกบริกรรมปลุกเสกนั้น พระอาจารย์ได้สำรวมจิตภาวนาคาถาอาคม แล้วตรวจความขลังศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นเมื่อเสร็จพิธีแล้ว ร้อยตรีหมอสวัสดี ได้เข้าไปเรียนถามปรากฏนิมิตดังนี้ รูปที่หนึ่งบอกว่า เกิดแสงสว่างไสวมากมาย ประกอบด้วยเพชรนิลจินดาแพรวพราวระยับตา ทั่วทั้งภายในบริเวณพระอุโบสถ ขณะนั่งปลุกเสกได้รับความเยือกเย็นสดชื่น จนรู้สึกว่าเป็นสุขสำราญ พร้อมกันนั้นปรากฏว่า มีภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก ร่วมกันนั่งบริกรรมปลุกเสกด้วย ตามนิมิตแสดงว่า ผู้มีพระไว้สักการะ จะได้รับความร่มเย็นเป็นสุข และพระจะช่วยคุ้มครองป้องกันภัย เพราะมีพระไว้ช่วยรักษา รูปที่สองบอกว่า เห็นรัศมีของพระสมเด็จ เปล่งฉับพลันรังสีรุ่งโรจน์มองดูสดใสมาก ซึ่งปรากฏอยู่เช่นนี้เป็นเวลานาน นิมิตนี้แสดงว่าคุณของพระสมเด็จ จะกระพือไปทั่วทุกทิศานุทิศ เป็นที่ประจักษ์แก่คนสักการะบูชาทั่วไป รูปที่สามบอกว่า เห็นดอกอุบลชาติกำลังแย้มกลีบบาน โตประมาณสองศอก สูงประมาณสองศอก มีสีสันวรรณะสวยงาม กลีบบานเป็นระเบียบเรียบร้อยควรแก่การทัศนายิ่งนัก บานขึ้นรับพระสมเด็จ ทั้งหมด ปรากฏอยู่กลางพระอุโบสถ นิมิตเช่นนี้แสดงว่า พระสมเด็จ จะมีพุทธาภินิหารและเดชานุภาพ ควรแก่การสักการะบูชา ดังสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่บนดอกอุบลเสมอ รูปที่สี่บอกว่า เห็นคนแต่งกายหมดจดสะอาดสะอ้าน พาดผ้าเฉวียงบ่า มีใบหน้ายิ้มละไม เดินถือพานข้าวตอกและดอกไม้ มาโปรยที่พระสมเด็จจนแลดูขาวไปหมด ปรากฏอยู่เป็นเวลานาน นิมิตเช่นนี้แสดงว่า จะเกิดลาภผลสิริมงคล และทางคงกระพันชาตรีแก่ผู้ได้เคารพสักการะอยู่เป็นประจำรูปที่ห้าบอกว่า เห็นรัศมีสวยงามออกจากพระสมเด็จ พึ่งขึ้นสูงประมาณเท่าลำตาล รัศมีนั้นสว่างไสวทั่วบริเวณ พร้อมกันนั้น ได้มีพระสงฆ์มากมายหลายพันรูป มาช่วยร่วมชุมนุมอยู่ณที่นั้น นิมิตนี้แสดงว่า ผู้มีพระสมเด็จไว้ประจำตัวเพื่อสักการะ จะมีชื่อเสียงและยศปรากฏฟุ้งทั่วไป นิมิตนี้แสดงว่า ผู้มีพระสมเด็จไว้ประจำตัวเพื่อสักการะ จะมีชื่อเสียงและยศปรากฏฟุ้งทั่วไป และจะได้รับความคุ้มครองจากพระสมเด็จด้วย รูปที่หกบอกว่า ใช้สำรวมจิตเป็นผลสมาบัติให้เกิดสมาธิจิต แล้วตรวจองค์พระดู ปรากฏว่ามีคุณทางแคล้วคลาด ป้องกันเหตุร้าย และอันตรายต่างๆที่จะประสบได้เป็นอย่างดี ใช้ทางคงกระพันก็ดีแล้วยังประกอบด้วย เมตตามหานิยมอย่างสูงทีเดียว รูปที่เจ็ดบอกว่า ใช้จิตเพ่งองค์พระให้เกิดพลังทางจิต แล้วตรวจดูจนแน่นอนได้ทราบว่า ประกอบด้วยเมตตามากที่สุด และยังป้องกัน ตลอดจนทางแคล้วคลาดได้อีกด้วย ผู้มีไว้สักการะบูชา จะได้รับความเยือกเย็นเป็นสุข และยังสามารถนำโภคสมบัติด้วย รูปที่แปดบอกว่า ได้ตรวจดูอย่างรอบคอบแล้ว ปรากฏว่า ใช้ทางอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดดี เกิดเมตตามหานิยมแก่ผู้นับถือและเคารพ กับทั้งสามารถชนะศัตรูคู่อาฆาตได้ด้วย รูปที่เก้าบอกว่า ตรวจดูทางอำนาจของพระสมเด็จนี้ ดูปรากฏว่า ผู้เคารพสักการะ จะได้รับความเมตตากรุณา จากคนทุกชั้นทุกวรรณะ ทั้งเป็นที่ป้องกันอันตรายต่างๆประกอบด้วย คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดเป็นอย่างดี ท่านเงยหน้าขึ้นจากหนังสือเล่มนั้นอีกครั้ง มองไปทางน้ามหาพร้อมกล่าวว่า โยมมหานะเขาโชคดี ท่านหมายถึงว่า น้ามหาผู้นั้นมีพระสมเด็จนั่นเอง แล้วน้ามหาก็ดึงสร้อยสแตนเลสที่ห้อยพระสมเด็จทองเหลือง ออกมาพิจารณาดูอีกครั้งอย่างชื่นชม พร้อมๆกับรอยยิ้มด้วยความชื่นใจ ในองค์พระสมเด็จนั้น พระสมเด็จเนี่ยผู้ที่มีไว้ต่างก็เห็นอภินิหารกันมาไม่น้อย น้ามหาเริ่มสาธยายคุณของพระสมเด็จ สรุปแล้วปรากฏคุณหลายทางด้วยกัน ทางเมตตามหานิยมเอ่ย ทางค้าขายเอ่ย ทางคงกระพัน ป้องกันอันตรายต่างๆ ทางสิริมงคล เหล่านี้ล้วนปรากฏแก่ผู้มีไว้มาแล้วทั้งสิ้น แม้แต่ทางทำน้ำมนต์ อย่างไรครับ อ๋อ ก็อาราธนาทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ เจ็บไข้ ตลอดจนทำน้ำมนต์รักษาสัตว์ที่เจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นวัวควายหมู พวกนี้ใช้มาแล้วทั้งนั้น หรือแม้แต่ทำน้ำมนต์ไปรดพืชผัก ประพรมบ้านเรือน สถานที่ต่างๆ หรือสำหรับให้คลอดลูกง่ายได้ด้วย